ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Mini_moto นะครับ วันนี้จะมา แนะนำสินค้านะครับ เป็น ยาง ขอบ 6.5 นิ้วนะครับ เป็นเบอร์ 90/65-6.5 และก็เบอร์ 110/50-6.5 นะครับ แล้วก็มียางในนะครับ ยางในตัวนี้จะใช้ร่วมกันนะครับ ระหว่าง ยางหน้ากับยางหลังนะครับ จะเป็นเบอร์ 110/50-6.5 นะครับ แล้วก็ 90/6.5-6.5 นะครับ อันนี้จะใช้ร่วมกันได้นะครับ ยางใน ครับมา นี่นะครับ การใช้งาน ของยางตัวนี้นะครับ จะ ใช้ลม เติมอยู่ที่ 7 PSI นะครับ แรงดันการใช้งานปกตินะครับ แล้วก็แรงดันการใช้งานสูงสุดจะอยู่ที่ 10 PSI นะครับ ยางตัวนี้จะเป็นขอบ 6.5 นะครับ ใช้ สำหรับรถ เป็นมินิไบค์ แล้วก็พวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ ล้อรุ่นนี้นะครับ บางทีก็จะมีพวกรถเครื่องตัดหญ้าด้วย ที่ใช้อยู่ ครับ ยางนี้ ไม่เหมาะกับ บนการใช้งานบนถนนหลวงนะครับ การที่ใช้งาน ความเร็วสูงๆไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า ยางไม่สามารถ ใช้ความเร็วสูงได้ ครับ แล้วก็ มีลูกค้า ที่นำไปใช้นะครับ เติมลมอาจจะมากไป ยางจะระเบิดได้นะครับ ควรเติมลมตาม ค่ายาง ที่ทางโรงงานเขา เขียนมานะครับ ไม่เกินนี้ได้ครับ แต่การใช้งานจริงจะอยู่ที่ 7 PSI นะครับ และยางตัวนี้จะเป็นลายนี้นะครับ มันจะมีอยู่2แบบนะครับ คือ ยางรุ่นเดียวกันแบบนี้จะมี หน้ายางที่นิ่มอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวถูกกว่านี้ ครับ ทางร้านเรา จะขาย ไม่ใช่ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นเราจะไม่ได้เอามาขาย เพราะว่า มันนิ่มมากช่วงนี้นะครับ มัน ระเบิดง่ายครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้ เพราะว่า จะมีค่าการเติมลม ให้ด้วยนะครับ คือลูกค้าต้องเติมตาม นี้เลยนะครับ ไม่เกิน 10 PSI นะครับ อันนี้จะเป็นยางหลังนะครับ ยางหลังจะเบอร์ 110/50-6.5 ครับ เหมือนกันครับการใช้งานเหมือนกัน ค่าการเติมลมเท่ากัน ครับ ยางหลังจะมี แก้มยางที่เตี้ยกว่า แต่มีหน้ายางที่กว้างกว่าครับ หน้ายางจะกว้างกว่า ยางหน้า นี้ครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดู นี่ครับ ยางหน้าจะมีหน้าที่แคบกว่า แต่แก้มจะสูงกว่านะครับ ทีนี้ก็เป็นยางใน ยางในตัวนี้ ทางร้านเรา ขายอยู่ที่ เส้นละ 80 บาทนะครับ เฉพาะยางใน ส่วนยางหน้า ขายอยู่ที่ 180 บาทนะครับ ยางหลัง ขายอยู่ที่ 190ถ้ารวมยางใน ยางหน้าก็จะเป็นราคา 260 บาท ครับ ยางหลังก็จะเป็น 270 บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งจะ 40 บาท แล้วก็ ถ้ามี บริการปลายทาง เก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 10 บาทนะครับ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ร้าน แล้วก็ เบอร์โทรติดต่อ ไว้ช่องทางติดต่อไว้ ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ